อ้าว สวัสดีค่ะ
คือพวกเรามาเยี่ยมน้องบูนะครับ
โอ้ยลำบากใจจังเลยค่ะ พอดีว่าคุณสุออกไปทำธุระข้างนอกอะค่ะ แล้วก็โทรมาบอกว่าห้ามให้ใครเข้าบ้านอะ
น้องษาเข้าไปแป๊บเดียวเองค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะที่ต้องบอกว่าลำบากใจอะ น้องบูก็ไม่ได้อยากจะเจอใครด้วยอะค่ะ อีกอย่างนี่ก็เป็นคำสั่งเด็ดขาดของคุณสุด้วยนะคะ
ว้า
เอ่อถ้างั้นเราฝากของไว้ได้ไหมครับ
อันนี้ไม่ได้สั่งห้ามค่ะ น่าจะรับไว้ได้
บอกว่าของนภันกับน้องษานะคะ
ค่ะ เอ้ยขอบคุณนะคะ ขับรถปลอดภัยนะคะ